เรื่องเล่าจากเพลง ตอนตำนานเพลงน้ำตาแสงไต้
สุดท้ายทั้งสามรวมทำนองเข้าด้วยกันอย่างงดงาม เมื่อตื่นขึ้น ครูสง่าจำทำนองนั้นได้ และลองบรรเลงในห้องซ้อม ทุกคนต่างตกตะลึง เพราะนั่นคือทำนองที่ค้นหามานาน และกลายเป็นน้ำตาแสงไต้ อันหวานเย็นเศร้า ที่ใช้ประกอบฉากรักอาลัยในละครพันท้ายนรสิงห์ จะว่าเป็นผีดลใจ หรือเป็นเพียงแรงบันดาลใจจากรสสุรา และบทสนทนากับพี่อินก็ไม่อาจรู้แน่ แต่บทเพลงอันเป็นอมตะก็ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เนื้อร้องของน้ำตาแสงไต้ แต่งโดยครูมารุตและครูเนรมิต ถ่ายทอดอารมณ์รักอาลัยที่ต้องพลัดพราก แต่ยังคงความรักนั้นไว้อย่างยิ่งใหญ่และเป็นอมตะ แม้ความตายก็พรากความรักไปไม่ได้ ผู้ขับร้องคนแรกคือ สุรสิทธิ์ สัตยวงศ์ ก่อนที่ต่อมาจะถูกขับร้องโดยศิลปินมากมาย โดยเฉพาะชรินทร์ นันทนาคร ที่ทำให้เพลงนี้กลายเป็นที่รู้จักกว้างขวาง ทุกวันนี้น้ำตาแสงไต้ ยังคงเป็นเพลงไทยอมตะ ที่ไม่เพียงสะท้อนความงดงามของท่วงทำนองและถ้อยคำ หากยังซ่อนเรื่องเล่าอันลี้ลับของการกระซิบจากผี ไว้ในทุกถ้อยคำและทุกโน้ตดนตรี บทเพลงนี้จึงไม่ใช่เพียงเสียงดนตรี หากเป็นทั้งหน้าประวัติศาสตร์ และตำนานเล่าขานที่ผสานเข้าด้วยกันอย่างงดงาม
เล่าโดยสุธีร์ อ่านเอาเพลิน 23 สิงหาคม 2568